ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเกสรมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือสำหรับองค์นี้ครับต้องบอกว่ามีความพิเศษในเรื่องของมวลสาร เพราะว่า ผมเองเนี่ยมีพระสมเด็จหลายองค์ แต่ว่าพระสมเด็จที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมมีองค์เดียว เท่าที่ค้นเจอมีแบบนี้องค์เดียวเลยครับ จะแตกต่างจาก องค์ที่มีเนี่ยค่อนข้างชัด เพราะว่าเนื้อจะเป็นเนื้อละเอียดละเอียด เหมือนผงธูปก็คล้าย แต่ว่าถ้าขยายดูครับ จะเห็นเรื่องของมวลสารที่แตกต่างออกไป แล้วก็จะมีค่อนข้างเยอะ คือผมเองก็ตามดูคลิปของอาจารย์โจ๊กท่านเหมือนกัน ก็ท่านก็ทำออกมาในลักษณะว่าแบบนี้คือเป็นเนื้อเกสร แต่สำหรับเรื่องของพิมพ์ทรงอะครับ ใครดูไม่เข้าพิมพ์หรืออะไรก็ว่ากันไป เพราะอย่างที่บอกครับสำหรับผมเองเนี่ย คือรักคือชอบคือศรัทธาในเรื่องของพระสมเด็จอยู่แล้ว การที่จะดูเรื่องของตำหนิจุดตายเรื่องของพิมพ์ทรงเรื่องของพุทธศิลป์สำหรับผมเองเนี่ยคือดูเพื่อเป็นความรู้ แต่ว่าไม่ได้คิดเรื่องของการวัดพระ เก่าพระได้อายุด้วยดูจากพิมพ์ทรงเลย ผมเองจะดูเรื่องของรายละเอียดเรื่องของการยุบย่นมากกว่า แต่ในความคิดผมนะครับ การที่สร้างพระสมเด็จด้วยเนื้อเกสรแบบนี้เนี่ยเรื่องของการยุบย่นก็จะแตกต่างกับ พระเนื้อปูนเปลือกหอย นะครับ แล้วที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือพระแบบนี้ในท้องตลาดสำหรับผมเองผมเห็นไม่เยอะ ผมเห็นไม่มาก นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทำคลิปมา ดูมาแบ่งปันกันก็อยากให้เห็นพระลักษณะนี้ว่าเมื่อเราดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงนะครับ เราจะเห็นมวลสาร เราจะเห็นสีสันวรรณะ เราจะเห็นรายละเอียดของพระเป็นแบบไหนกัน นะครับ แต่ว่าด้านข้างเราก็จะเห็นเรื่องของการ ตัด ขอบเนี่ยชัดเจน แล้วที่ด้านหลังนะครับเนี่ยฮะผมพยายามจะตะแคงให้เห็นก็จะมีร่องริ้วๆเหมือนร่องกระดาน เห็นไหมครับ จะว่าเป็นรอยปาดก็ใช่ จะว่าเป็นรอยกระดานก็ใช่ คือถ้าใครที่เคย ทำงานปูนพลาสเตอร์หรืออะไรประมาณแบบนี้ฮะก็คงจะพอนึกออกว่าเวลาที่เราเท ปูนพลาสเตอร์ลงไปแบบหน้าเดียวแบบนี้ครับ การที่จะให้เรียบเราก็อาจจะใช้วิธีการปาดหรือว่า เวลาที่พระหมาดเวลาเราจะแกะพิมพ์ครับ เราเราก็จะเคาะให้ เนื้อปูนเนี่ยหลุดออกมาจากพิมพ์ บางครั้งก็จะ ไปแนบกับแบบไปแนบกับพื้นที่ใช้ ซึ่งถ้าเป็นพื้นกระดานหรืออะไรก็อาจจะเกิดรอยแบบนี้ได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นในมุมของผมเนี่ยการจะมองว่าเป็นหลังกระดานหรือว่าเป็นหลังปาดเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน ก็เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันอีกทีนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพระสมเด็จเนื้อเกสรองค์นี้ครับ พอขยายขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของมวลสารเนี่ยเยอะมาก คือก่อนหน้านี้ถือพระแบบนี้ไปหาใครครับ โอ้โหเขาหัวเราะเยาะเลยแบบนี้ไม่ใช่น้องมาผิดทางแล้วอะไรประมาณนั้น แต่ว่าโอ้โหวันนี้ครับเรื่องของกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยมันเห็นอะไรชัด แล้วสิ่งที่เห็นได้จากพระองค์นี้คือความแตกต่างของมวลสารที่ใช้ เรื่องของมวลสารเรื่องของสีสันวรรณะที่เราเห็น คราบขาวที่เกิดขึ้นผลึกที่เกิดขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ คราบที่ผิวเนี่ย คือก่อนหน้านี้มีการเช็ดพอเช็ดเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ ฟูๆขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราจะเห็นเรื่องของการย่อยสลายเนี่ยชัดมาก คือองค์นี้ไม่ได้มีเนื้อปูนแบบพระสมเด็จทั่วไป ที่อาจารย์โจ๊กท่านพูดว่าแบบนี้คือเนื้อเกสร เพราะว่าจะมีมวลสารที่ จับตัวแบบไม่ค่อยแน่นมาก คือถ้าเราเช็ด ทำความสะอาดก็เนื้อก็จะหลุดออกมา แบบนี้ต้องเช็ดเบาๆแผ่วๆผิวๆเลย เห็นไหมครับเห็นการย่อยสลาย เห็นมวลสารของเขา เยอะมาก เรื่องของผงถ่านผงใบลานก็มี คือเนื้อหาแบบนี้ ก็ สะใจดีครับแตกต่างชัดเจน เรื่องของพุทธศิลป์เรื่องของพิมพ์ทรงองค์นี้ก็เป็น พิมพ์อกกระบอก เส้นซุ้มนี่ก็จะ ใหญ่เป็นซุ้มเผาหวายชัดเจน สวยงามดีครับ คือสำหรับคนรักคนชอบอย่างที่ว่าล่ะครับแบบนี้ก็ดูเพลินไปอีกแบบเพราะว่าเรื่องของมวลสารเนี่ยโอ้โหทั่วองค์พระไปหมดเลย เนี่ยครับดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้มันชัดเจนดีครับ ที่เห็นอย่างหนึ่งคือการยุบย่นของเขาแต่ไม่เห็นร่องระแหง นะครับไม่มีการเซตตัวแบบรวดเร็วที่จะทำให้พระหดพระแตกพระลานไม่เห็นเลย นะครับมวลสารนี่โอ้โหอลังการเยอะมากแล้วก็เป็นมวลสารในลักษณะที่มีการย่อยสลายง่าย เห็นไหมครับ คราบ ขาวที่เกิดขึ้นผลึกที่เกิดขึ้นที่งอกขึ้นมาแบบนี้ เราจะอธิบายแบบนี้ยังไงครับ เนี่ยดูที่ด้านหลังเห็นผลึกที่เกิดขึ้นขาวๆแบบนี้ไหมครับ ในเนื้อพระใต้เนื้อพระจะมีก้อนขาวๆใสๆแบบนี้ แล้วด้านบนสุดจะเห็นเป็นเหมือนผลึกเป็นเหมือนขี้เกลือที่เกิดขึ้น คือเยอะไปหมดเลยครับเนี่ยเห็นไหมฮะ คือแตกต่างชัดเจนองค์นี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้มีพระในลักษณะแบบนี้เยอะ ต้องบอกว่ามีองค์เดียวมากกว่าครับ เนี่ยพลิกเราจะเห็น เรื่องของทรายเงินทรายทองเนี่ยระยิบระยับเนี่ยก็มีให้เห็น เนี่ยดู มวลสารเนี่ยฮะทั่วองค์พระไปหมดเลย เดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบ ข้างนิดนึงครับ นี่ครับพลิกให้ดูที่ขอบข้างเนี่ยครับโอ้โหมวลสารอลังการเยอะมาก เห็นไหมครับ คือเราเห็นด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงด้านข้างก็ควรจะต้องเป็นแบบนั้น ไม่ได้เป็นพระที่มีการแต่งผิวหน้าอะไรแบบนั้นอย่างที่เขาพูดกัน เนี่ยเห็นโพรงตรงนี้ไหมครับการย่อยสลายของเขาเนี่ยโอ้ชัดเจน พระถ้าไม่ได้อายุเราจะเห็นแบบนี้ไหมครับเราจะเห็นการย่อยสลายของเขาอย่างนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าการ ดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงมันเห็นอะไรได้มากกว่าจริงๆครับเห็นโพรงเห็นมวลสารเห็นการย่อยสลาย เห็นความโค้งมนของก้อนของมวลสารที่ใช้อะไรแบบนั้นครับ ดูดี ดูสนุกดูเพลินดีครับไม่เมื่อยด้วย ก็สำหรับคนรักคนชอบนะครับก็ดูได้ไม่เบื่ออยู่แล้วก็มีแบบนี้ก็เลยทำคลิปมาพูดคุยมาแบ่งปันกันในยุคที่โควิดยังระบาดอยู่ไปมาหาใครลำบากเนี่ยก็ทำคลิปดูคลิปเพลินๆกันก่อน ไว้ทางสะดวกเมื่อไหร่เนี่ยจะ เข้าไปพบเข้าไปหา ครับดูพระเป็นเพื่อนกัน วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ